คำว่าครอบครัวอาจหมายถึงพ่อแม่ลูก แต่สำหรับหนูคำว่าครอบครัวนั้น คือการที่เราอาศัยอยู่ด้วยกัน ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่น การช่วยคุณแม่ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ ในระหว่างที่ทำกิจกรรมร่วมกัน เราก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน ได้แสดงความรัก ความสามัคคี และช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในครอบครัว